อายุมากขึ้นรู้สึกหนังตาตกมากมองไม่เห็นไม่ชัดพอได้ทำแล้วคือไม่เจ็บเลย
ได้ค่าคอมไหมครับ
ไม่ค่ะ <laughs> ไม่ได้เลย พี่ชื่อพี่แดงเนาะเรียกกันง่ายๆพี่แดงอยู่ ศรีราชาค่ะทำค้าขายค่ะ น้องๆเข้ามาทำพอพาเข้ามาแล้วก็เลยคิดอยากทำ อายุมากขึ้นรู้สึกหนังตาตกมากเราก็อยากสวยด้วยก็เลยให้หมอตรวจเช็คก็เลยตัดสินใจทำเลย ก็รู้สึกกลัวเหมือนกันแต่พอได้ทำแล้วประทับใจคือไม่เจ็บเลยแค่รู้สึกหมอเหมือนกับเอาไม้จิ้มฟันจิ้มจิ้มจิ้มชั้นตาดูว่าจะประมาณไหนอะไรยังไง หลังตัดไหมแล้ว3 วันแรกรู้สึกบวมธรรมดาประคบร้อนประคบอะไรก็หาย มีค่ะบางคนก็สังเกตเขาก็ทักว่าดูดีขึ้น ตอนนี้ก็แนะนำเพื่อนอยู่ประทับใจหมอเพราะว่าทำไม่เจ็บเลย